เป็นแบบย้อนแสงเต็มๆเลยนะครับ มาสามารถเชื่อมกับบลูทูธเซน่าของเราได้นะครับ เข้ามาช่วยในการถ่ายตอนกลางคืนให้มีคุณภาพที่มันดีมากยิ่ง สวัสดีครับ 9NERR นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้เจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro สอง มาใหม่นะครับ จริงๆก็เขาได้เปิดตัวมาเมื่อประมาณแบบสามเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ นี้เราก็เพิ่งมีโอกาสได้มาครอบครองนะฮะต้องพูดอย่างนี้ครับว่าในตลาดตอนนี้ก็จะมีพวกแบรนด์ GoPro มี ดี เจ ไอ นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละฮะ Insta สามหกศูนย์ ที่เขากำลังแบบมาแรงกันมากๆนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro สอง เรื่องประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่ผมได้ศึกษาเบื้องต้นมานะครับ ก็ประสิทธิภาพ performance ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเหนือกว่าเจ้าอื่นนะครับเผื่อผมจะแบบอวยเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็ได้มาใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปทดลองใช้ด้านนอกในแบบ outdoor เลยนะครับ ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับปึ้งภายในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีแบตมาให้หนึ่งก้อนนะครับ ในนี้มีมาให้ไหม ในตัวกล้องมีมาให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ ก็ตัวที่ผมได้มาน่าจะเป็นตัวแพ็กเกจแบบเริ่มต้นนะครับ ภายในก็จะมีตัว magnetic นะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นตัวยึดฐานกล้อง แล้วก็จะได้มากับตัวที่เป็น universal ของกล้อง Action Cam นะครับ แล้วก็มีตัวปิดปิดไมค์นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะเอากล้องของเราเนี่ยลงน้ำนะครับ เราก็สามารถลงได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแต่ต้องเปลี่ยนในตัวตัวปิดไมค์นี้ก่อนครับ มีสายชาร์จนะครับ มีตัวยางซีลนะครับ แล้วก็แค่นี้ครับด้านในไม่มีอะไรเลยครับ ไม้เมยมีไหม ไม้ไม่มีนะครับที่ผมได้มาก็จะไม่ได้มีตัวไม้ selfie stick อะไรมาให้ด้วยนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็เจ้า Ace Pro สอง นะครับ ภายนอกนะครับคือดูพรีเมียมมากๆด้วยวัสดุที่เขาเลือกใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะพวกข้อต่อจอพับเอ่อข้อต่อจอพับต่างๆ ก็มีความแบบแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ดูแบบเป็นพลาสติกก๊อกแก๊กยังไงนะครับ ก็แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็นี่ฮะผมลืมบอกไปทาง Insta สามหกศูนย์ เนี่ยเขาก็จะมี memory ของเขานะครับที่สามารถรองรับตัวไฟล์ แปดเค ของเขานะครับ จริงๆก็มาด้วยกันนะครับ ก็สามารถจัดมาได้นะครับเริ่มต้นที่เรื่องของสเปคนะครับ ก็ตัวเซนเซอร์ของเขานะครับ มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะตอนนี้นั่นเลยนะครับ ก็คือหนึ่งทับหนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นเซนเซอร์ที่ร่วมกันพัฒนากับ Leica นะครับ ก็คือจะมีพวกโหมดสีต่างๆ ที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของ Leica เข้ามาด้วยนะในเรื่องของโหมดสีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ สามารถถ่ายสูงสุดได้ถึง แปดเค สามสิบ เฟรมเลยนะครับ อันนี้คือแบบสุดยอดมากๆ แต่ก็ ถามจริงว่าตอนนี้เราได้ใช้ไหมก็อาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าสุดท้ายเรากล้องตัวอื่นที่เราใช้ในระบบของเราเนี่ยก็ยังจะเป็นแค่ได้แค่ สี่ เค นะครับสุดท้ายก็ต้อง export มาเป็น สี่ เค อยู่ดีดังนั้นการที่เขาใส่ แปด เค มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยกล้องสามารถไปได้ถึง แปด เค แล้วนะครับส่วน สี่ เค เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยเออคือโหดมากนะครับสามารถเปิดโหมด Log ได้นะครับนี่ฮะ Log ก็ on ได้สีสำหรับคนที่ต้องการแบบ grading ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถกด preview ได้นะครับใครที่กลัวมันจะมืดไปก็เปิดตรงนี้เพื่อที่จะเป็นการ preview ให้สีมันดูแบบเป็นปกติแบบหลังจอนะครับจะได้ไม่งงเนาะแล้วก็มุมมองของภาพนะครับตัว Ace Pro สองเนี่ยเขาได้มีการทำให้มันกว้างขึ้นมากกว่าตัวแรกนะครับมีมุมภาพที่กว้างขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของระบบ เอ ไอ ที่มาช่วยคำนวณนะครับทำให้เวลาเราใช้ภาพที่เป็นมุมที่มันกว้างเนี่ยภาพจะไม่ค่อยโดนแบบ ปกติถ้าเกิดเราใช้กล้อง Action Cam ถูกไหมครับมันจะภาพเนี่ยมันจะดูบวมๆถ้าเกิดว่าเราใช้มุมกล้องที่มันกว้างมากนะครับแต่ในโหมดที่เป็นมุมกว้างของเจ้า Ace Pro สอง ที่เรียกว่า Mega เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของระบบที่ เอ ไอ ที่มาช่วยคำนวณในเรื่องของทำให้ภาพเนี่ยมันไม่บวมนะครับพวกเส้นต่างๆที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยมันจะตรงมากยิ่งขึ้นนะครับตัวชิปนะครับก็จะเป็นชิปคู่แบบ Dual นะครับทำให้ระบบการประมวลผลต่างๆเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยความที่เขามี รูรับแสงที่กว้างนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่ากล้อง Action Cam ในตลาดนะครับทำให้การถ่ายภาพตอนกลางคืนของเขาเนี่ยมีความคมชัดและก็สว่างมากกว่าแบรนด์อื่นนะครับนอกจากนั้นนะครับ Ace Pro สอง นะครับยังสามารถมีตัวโหมด Active เอช ดี อาร์ ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้าง เก็บรายละเอียดแสงได้ดีกว่าแบรนด์อื่นๆเช่นเดียวกันครับด้านหน้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับตรงไมโครโฟนครับด้านในเนี่ยเขาใส่เป็นตัวกรองเหมือนเป็นตัวคล้ายๆ Dead Cat ของตัวกล้องนะครับก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำด้านในนะครับสามารถช่วยกรองเอ่อเสียงลม ต่างๆที่เข้ามาปะทะตัวกล้องได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ผมว่าค่อนข้างใส่ใจมาแล้วก็ทำให้แบรนด์นี้เนี่ยแตกต่างกับแบรนด์อื่นนะครับในกล่องเขาก็จะมีพลาสติกตัวนี้มาให้ครับก็คือเราสามารถใช้สลับกับตัวนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปดำน้ำนะครับแล้วก็แค่สลับใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยก็สามารถลงน้ำได้ถึงสิบสองเมตรโดยที่จะไม่ต้องใส่พวกเคสกันน้ำต่างๆได้เลยครับถือว่าเจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำน้ำอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดว่าดำลงไปในน้ำเนี่ยเขาก็จะมีระบบสำหรับเจ้า Ace Pro นะครับเขาก็จะมีระบบประมวลผลที่ช่วยทำให้พวกภาพต่างๆเนี่ยหรือว่าการเวลาเราเอากล้องลงไปดำน้ำเนี่ยปกติพวกมันจะมีพวกแสงที่มันเข้ามาหักเหหรือว่าสีมันก็จะเพี้ยนไปนะครับแต่เจ้า Ace Pro เนี่ยเขาจะมี processor มีระบบประมวลผลที่ทำให้สีของเราเนี่ยสมจริงแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้นครับต่อมาครับก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะครับก็คือในเรื่องของจอพลิกตรงนี้นะครับก็มีขนาดถึง สองจุดห้า ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเซลฟี่ไปนะครับเราก็จะเห็นแบบ เออจอของเราเนี่ยเต็มตาเลยนะครับก็ส่งด้านหน้าตรงนี้นะครับจอ แอล ซี ดี ของเขาก็จะไม่ได้เป็นจอที่แสดงภาพนะครับจะเป็นโชว์แค่เฉพาะแบบโหมดการถ่ายก็คือจะทำให้เราเนี่ยเห็นแบบเออโหมดว่าเรากำลังถ่ายโหมดอะไรอยู่ได้นะครับแต่จริงๆถามว่าไอ้ด้านหน้านี้จำเป็นไหมในในเรื่องของแบรนด์อื่นที่ผมมีก็จะเป็นมีของ ดี เจ ไอ นะครับที่จะมาเอามาเปรียบเทียบเนาะคือของ ดี เจ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีจอด้านหน้าก็จริงนะครับแต่มันก็จะไม่สามารถแบบเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แค่ได้ประมาณแบบกะๆดังนั้นการที่เรามีไอ้นี้เนี่ยมันก็สะดวกเหมือนกันทีนี้ก็อยู่ที่การใช้งานนั่นแหละว่าใครสะดวกกว่าอันนี้ก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของ Ace Pro ผมว่าถ้าเกิดว่าเราไปติดมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เราติดอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันกล้องมันร่วงหรือว่าอะไรเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบพวกจอตรงนี้เสียหายได้อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของเจ้า Ace Pro สอง นะครับสำหรับการมีจอพับแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดการใช้งานทั่วไปนะครับการ vlog หรือว่าการไปเที่ยว outdoor ต่างๆเนี่ยผมว่าจอใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมันสะดวกมากแล้วเราสามารถแบบเนี่ยเลื่อนเอ่อเลื่อนโหมดต่างๆตั้งค่าอะไรผ่านแบบจอตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราใช้จอเล็กแบบเหมือนค่ายอื่นตรงนี้เนี่ยบางทีมันมันเล็กเกินไปเวลาเราสไลด์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเขาเรียกก็ตอบสนองได้ไม่ตามที่เราต้องการนะครับดังนั้นการมีจอใหญ่ก็สะดวกเป็นแบบคนละแบบนะครับอันนี้ฮะพับแข็งแรงมากครับการจะปลดล็อกก็คือเราต้องกดปุ่มข้างๆข้างๆตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ งัดขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าความหน่วงความอะไรมันก็ไม่ได้หน่วงนะครับก็พับปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของที่เอ่อ ระบบที่ชาวขี่มอเตอร์ไซค์แบบเราเนี่ยชอบมากๆก็คือกล้องเนี่ยสามารถเชื่อมกับบลูทูธ Sena นะครับแบรนด์ Sena นะคือสามารถเชื่อมปุ๊บแล้วก็สั่งงานผ่านด้วยเสียงได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่สามารถควบคุมการถ่ายด้วยท่าทางนี้ก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรแปลกใหม่มากนะครับสำหรับสำหรับการถ่ายเพราะว่าพวกโทรศัพท์มือถืออะไรนี้ก็มีแหละแต่สำหรับกล้อง Action Cam บางทีก็จำเป็นนะครับบางทีเราสมมติว่าผมติดอยู่ที่ handlebar มอเตอร์ไซค์อยู่ไกลๆนะครับแล้วเราต้องการแบบกด start record อย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้ท่าทางแบบนี้ครับปุ๊บกล้องมันก็จะ record ให้นะครับครับในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับเราก็แค่สไลด์อย่างนี้นะครับก็จะมีโหมดเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่โหมด ภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งเนี่ยถ่ายได้ถึงห้าสิบล้านเลยนะครับห้าสิบล้านพิกเซลถ้าเกิดว่าเราเปิดสุดนะครับ ก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ตั้งไฟล์ได้เป็น JPEG แล้วกันอ่ะจะได้ไม่หนักเครื่องมากเลื่อนมาก็จะเป็นโหมดวิดีโอที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ปึ๊บ Pure Video อันนี้ก็จะสามารถให้เราถ่ายภาพในกลางคืนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อ่าครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา test โหมดกลางคืนกันนะครับ ซึ่ง เจ้า Ace Pro ทู เนี่ยเขาก็จะมีตัวโหมดพิเศษที่มาช่วยในการถ่าย แสงกลางคืนให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ โดยโหมดนี้เนี่ยเขาจะมีการตั้งชื่อว่าโหมด Pure Video นะครับผมก็ จะทำให้เป็นระบบ เอ ไอ นะครับที่เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพกลางคืนให้มีความมีคุณภาพที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ได้มีการลองถ่ายแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าพอใช้ Pure Video Mode แล้วเนี่ย ภาพเนี่ยมันจะมี flare ที่ย้อนมาจากแสงมากกว่าโหมดธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะสลับไปที่โหมดธรรมดาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ว่าภาพเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าภาพในโหมดธรรมดาเนี่ยมันใช้งานได้จริงๆก็แทบไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ตัวโหมด Pure Video เลยนะครับเอาละครับ ตอนนี้ก็สลับมาเป็นโหมดแบบธรรมดาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองดูฟุตเนาะ ไอตัว Pure Mode เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีแสง flare เข้ามานะครับ อันนี้ค่อนข้างเป็นเหมือนตัว ดี เจ ไอ เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทาง ดี เจ ไอ เนี่ยใช้ Super Night Mode อ่ะ มันจะมีแสงแบบ ผมว่ามันเป็นที่ระบบ ซอฟต์แวร์ของเขานะครับ มันสามารถในอนาคตเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็คือพอเราใช้โหมดที่แบบเป็น Pure Mode อ่ะ เออ ภาพมันจะแบบเป็น flare อันนี้เรามาถ่ายแบบโหมดธรรมดานะครับ ไม่รู้ว่าตัว flare เนี่ยจะหายไหมนะครับ แล้วก็ความสว่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เออ สภาพแสงเดียวกันนะครับ นี่อาจจะวิ่งย้อนทางแสงอะไรอยู่ฝั่งนี้มากกว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า โหมดเนี่ยอ่าจริงๆมันด้อยกว่าตัว Pure Mode อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ในภาพเนี่ยมันมันชัดอะผมบอกเลยว่าจริงๆใช้โหมดธรรมดาก็ได้นะ เออเพราะว่า Pure Mode เนี่ยใช้งานจริงๆปุ๊บมันจะมี flare เยอะนะครับ flare ที่มันเข้าสะท้อนเข้ามาในเลนส์นะครับ อ่านี่เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันไปได้นะครับ แต่เมื่อกี้ดูหลังจอนะ ผมรู้สึกว่าถ่ายกลางคืนได้ดีกว่ากล้อง Action Cam ค่ายอื่นนะครับ ด้วยความที่เขามีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็รูรับแสงที่กว้างนะครับ
ต่อมาเป็น Free Frame Video นี่จะเป็นโหมดที่ถ่ายด้วยเซ็นเซอร์ที่ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์จริงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะใส่เต็มเซ็นเซอร์คือมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุจักรเอ๊ะ <laughs> จัตุจักรซะแล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาสามารถเอามา crop ทีหลังได้นะครับ ก็เป็นถ่ายแบบเต็มเซ็นเซอร์นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนในเรื่องของโหมด Time Shift นะครับ ก็จะเป็นโหมดของในส่วนของตัว Hyperlapse นะครับ โหมด Dash Cam อ่านี่ก็จะเป็นโหมดที่ใช้แทนเขาเรียกว่าตัวกล้องหน้ารถนะครับรถยนต์นะครับที่เหมือนว่ากดถ่ายบันทึกเหตุการณ์กล้องเนี่ยก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับจนถึงมันเต็มเนี่ยมันก็จะถ่ายซ้ำกับเขาเรียกว่าถ่ายทับอีกรอบนะครับในโหมดของ Dash Cam นะครับ
โหมด Loop นะครับก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถตั้งเวลาให้มันถ่ายซ้ำวนทับกันได้นะครับทุกๆกี่นาทีก็สามารถตั้งได้เลยตามที่ต้องการนะครับ
Slow motion นะครับก็จะถ่ายด้วยระบบ High Frame Rate นะครับตามที่กล้องตัวนี้ทำได้นะครับถ่ายภาพรัวนะครับแล้วก็ตั้งเวลาถ่ายอันนี้ก็คล้ายๆแบบว่า time lapse นะครับ
Color Profile มีให้เลือกถึง สิบ รูปแบบเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบที่มีเฉพาะของเขาก็คือ Leica นะสองรูปแบบให้เลือกด้วยกัน ในส่วนของโปรแกรมในแอปโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ เพราะว่ามันสามารถตัดต่อได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็มีตัว เอ ไอ ที่ช่วยตัดต่อให้ auto แล้วก็จะได้คลิปออกมาแบบนี้เลยครับ
และเรายังสามารถเอามาตัดให้มันละเอียดได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการเป็น Timeline Edit แบบนี้เลย คือแอปของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถตัดต่อได้ลึกมากๆนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกต่างๆ มากมายเลย ครับผมตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกนะครับนี่ก็เขาเรียกว่ามาทดสอบการ outdoor บ้างนะครับก่อนที่เราจะไปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ก็เป็นโหมดสีที่เราใช้แบบ standard นะครับเป็นโหมด standard แล้วก็ใส่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะเพราะว่าสุดท้ายเราก็จะไปอัปโหลดแบบ สี่ เค อยู่ดีนะครับผม ก็จะเปิดโหมด Active เอช ดี อาร์ นะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายย้อนแสงให้เพื่อนๆดูด้วยว่ากล้องมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำพุนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบว่าเออเรื่องระบบไมค์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ใช้มุมกล้องแบบ linear ด้วยนะครับ ก็จะเป็นมุมกล้องแบบเขาเรียกว่า เอ่อธรรมดาสุดภาพก็จะไม่บิดเบี้ยวนะครับ แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยคือหน้าผมกับกล้องเนี่ยใกล้กันมากนะครับ ถือแบบเนี่ย งอแขนแค่ประมาณนี้เองนะครับ คือห่างประมาณแบบฟุตหนึ่งนะครับ ก็จะได้มุมกล้องกว้างประมาณนี้เลย ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลองเปิดอ่ะผมลองเปิดเป็นแบบ ultra wide ให้ดูแล้วกันนะครับนะครับ ก็ข้าม ultra wide ไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นแบบ mega เลยนะ อย่างที่ผมบอกคือเจ้า Ace Pro สองเนี่ยเขาก็จะมีระบบในเรื่องของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยประมวลผลนะครับทำให้ไม่ค่อยบวมเหมือนกล้อง Action Cam ค่ายอื่นนะ เป็นไงบ้างเพื่อน นี่คือกล้องนี่แทบจะชนหน้าผมนะอันนี้อ่ะกล้องแบบชนหน้าผมเลย ผมว่าอันนี้ชอบมาก เพราะว่า เออภาพมันจะแบบข้างหลังเนี่ยพวกพวกเส้นขอบฟ้าหรือว่าเส้นรั้วอะไรต่างๆ เนี่ยมันก็จะแบบ ไม่ไม่บวมนะครับ นี่คือข้อดีของเจ้า Ace Pro เลย อันนี้คือประทับใจมากนี่ครับ แล้วก็ Active เอช ดี อาร์ นี่คือเราย้อนแสงอยู่นะครับพระอาทิตย์ตรงนี้เห็นไหมครับ เงาหน้าผมเป็นไงบ้าง เก็บแสงข้างหลังผมว่าทำได้ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง เปรียบเทียบกับเจ้า Action ห้า Pro แล้วกันว่าย้อนแสงแบบนี้กล้องตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ อ่าครับ ก็นี่ครับเป็นแบบย้อนแสงเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เปรียบเทียบกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนเปิดหน้าเงาได้ดีกว่าเนี่ยใช้เป็นแบบโหมดสี normal ทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยเราลองเดิน เอช ดี อาร์ นะครับ อ่ะนี่คือทางกล้อง Ace Pro ผมเปิดเป็นโหมดแบบ มุมกล้องแบบไม่กะนะครับ ยื่นระยะเดียวกับ Ultra Wide ของ Action ห้า Pro นะครับถ่ายที่ สี่ เค เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองพาเพื่อนเดินดู ตืดตืดตืดถ่ายวิวบ้าง เนี่ยครับข้อดีของการที่มีจอ flip แบบนี้ได้คือเราสามารถแบบเนี่ยนั่งถ่ายมุมแล้วเรา flip จอขึ้นมาให้เราแบบเห็นมุมภาพมุมต่ำอย่างนี้ได้ คือดีมากสำหรับเจ้า Action ห้า Pro นะครับ คือเราไม่สามารถมองมุมต่ำได้เราแค่ทำได้แค่กะนะครับ ครับกะไป อ่ะเราลองดูครับ มุมกล้องก็ Action ตัว Action ห้า ก็จะกะๆนะครับ ส่วน Ace Pro ก็ Ace Pro สองเนี่ยเราสามารถแบบมอง จากจอได้ เป็นไงเรื่องมุมเรื่องของแบบองศาการบิดของภาพเป็นไงบ้างครับ ผมว่าตัว Action ห้า Pro นี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูใกล้ๆ อ่างน้ำกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้ๆบ่อน้ำแล้วนะครับ มาดูกันว่าเสียง ริมสระน้ำเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเนี่ยแต่ข้อเสียข้อเสียเขาเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้ดิเพราะว่า ตอนนี้กล้องผมใช้มือสองมือถือถืออยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราหันปุ๊บอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้มือเดียว operate อย่างเงี้ยคือแบบลำบากมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะสำหรับคนที่จะเลือกใช้ อันนี้คือเราอยู่ใกล้บ่อน้ำนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็น น้ำพุนะ ไม่รู้ว่าเสียงลมของทั้งสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนี่ก็อยู่กับใกล้ริมน้ำมากๆเลยนะครับนี่ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว เราลองออกไปทดสอบกับการ ขี่มอเตอร์ไซค์กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าระหว่างสองตัวนี้เนี่ยภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งมากๆสำหรับเจ้า Ace Pro สอง นะครับก็คือเนี่ยมันสามารถเชื่อมกับบลูทูธ Sena ของเราได้นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็สามารถแบบพูดไปด้วยพากย์ไปด้วยได้นะสำหรับเหมาะมากสำหรับสาย vlog นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเราสามารถสั่งให้มันกดเริ่มถ่ายได้ โดยใช้คำสั่งพูดว่า start recording นะครับ start recording อ่าตอนนี้กล้องถ่ายแล้วนะครับ เนี่ยฮะเจ๋งมาก stop recording โอ้ เป็นไงเพื่อนๆคือเจ๋งไหมก็ผมไม่แน่ใจว่ามันไกลได้สุดขนาดไหนนะครับ อาจจะเป็นระยะของตัว Bluetooth Wi-Fi นะครับอาจจะไม่ได้ไกลมากนะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขี่เส้นทางขรุขระดูดูในเรื่องของระบบกันสั่นแล้วก็พากย์เสียงไปด้วยในตัวนะครับผมก็เปลี่ยนย้ายกล้องมาติดที่คางนะครับ แต่ทำการแบบพลิกกล้องลงเพราะว่าตัวผมสูงนะฮะก็เลยจะให้แบบยิ่งถ้าเกิดกล้องมันต่ำเนี่ยเราก็จะได้มุมที่สวยขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดพากย์เสียงไปด้วยผ่านตัว เอ่อไมโครโฟนของ Sena เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ start recording เออไป
โอเคครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นไมค์ ของ Sena แล้วนะครับ อันนี้คือสะดวกมาก นี่คือข้อดีของแบบชาวขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ ไมค์ของบลูทูธได้นะครับ นี่ โอ้โห มันจะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปขี่ดูว่าระบบไมโครโฟนเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ นี่ก็ใช้เป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับกับ ภาพจากเจ้า Ace Pro ทู นะครับ มุมแบบ action นะครับ ก็คือมุมกว้างสุดนะ กว้างกว่าเมกานะครับ อาจจะมีภาพบวมๆนิดนึงนะครับ แต่เราก็จะได้แบบว่า feeling ที่เป็นภาพกว้างๆนะครับ นี่ก็เนี่ยครับใส่ vlog ก็สามารถพูดไปได้นะครับ ที่ผมชอบมากเลยก็คือเนี่ยมันสามารถแบบ เชื่อมได้เออ อย่างตัว ดี เจ ไอ Osmo ห้า ที่ผมใช้มันมันดีที่จริงตรงที่แบบว่ามันไม่ต้องต่อพวกถ้าเกิดต้องใช้จะถ้าเกิดว่าแบบจะใช้ไมค์ที่มันอัดเสียงครับ ข้อดีของมันคือไม่ต้องต่อก็จริงแต่เราก็ต้องซ่อนไอ้ตัวตัวรับสัญญาณนะครับไว้ในหมวกของเราอยู่ดีนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นไมค์นะฮะหรือว่าซ่อนตัวไมค์นั่นแหละนะครับ แต่สำหรับเจ้า Ace Pro ทู ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีบลูทูธอยู่แล้วนี่ผมเรื่องของค่ายอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ของเซนาเนี่ยคือแบบได้แน่นอน ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอสรุปแล้วกันสรุปไปด้วยขี่ไปด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่า Ace Pro เนี่ยถ้าเรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องระบบต่างๆเนี่ยผมให้คะแนนแบบ ผ่านค่อนข้างแบบดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเออมันทำให้ระบบเอ่อการใช้งานเฉพาะการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันง่ายขึ้นมากนะครับเนี่ยรวมถึงการอัดเสียงด้วยนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ใช้บลูทูธอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะมันก็สะดวกนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ มันก็ต้องโดนตัดในเรื่องของเอ่อการฟังเพลงหรือการคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ เออแล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรา ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็ตามหรือว่าเรา ทำอะไรอยู่สองมือเงี้ยแล้วเราต้องการถ่ายเราต้องการพลิกกล้องไปด้านหน้าหรือว่าพลิกกล้องมาด้านหลังเงี้ย มันมันใช้ one hand operate ยากครับเพราะว่าการงัดจอขึ้นมามันต้องกดใช้มือใช้นิ้วสองนิ้วครับกดปลดล็อกขึ้นมานะครับ เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทางลุยแบบเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วแบบเผลอกล้องมันหล่นลงมานะครับ แล้วก็ มันอาจจะทำให้แบบจอเสียหายได้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตใช้ไปถ้าเกิดว่า เราเปิดจอออกมาแล้วเราตั้งไว้ที่ แฮนด์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้ว่าพวกตัว เขาเรียกว่าข้อข้อ ข้อจอของมันนะครับข้อเกี่ยวมันนะเออมันจะแบบ เสื่อมไหมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับถ้าเกิดเทียบกับ ดี เจ ไอ Osmo จริงๆเรื่องเรื่องระบบต่างๆพวก Ecosystem ผมว่าไง ดี เจ ไอ เขาทำมาก่อนนะครับมันก็มันก็แล้วก็มีเขามีเขามีพวกอุปกรณ์หลายๆอย่างที่มันทำให้ Ecosystem ของเขาเนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องคุณภาพของไฟล์นะแบบเออแสงสีอะไรของไฟล์เนี่ยมัน ผมบอกเลยว่าผมชอบตัวของ Insta Ace Pro สอง มากกว่านะครับ เออก็อยู่ที่เลือกใช้งานแล้วกันถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะเอาไปแบบ เอ่อมี outdoor แบบไม่ได้โหดเท่ากับไปขี่แบบมอไซค์เข้าไปลุยป่า แค่แบบเออเราไปเดินป่าธรรมดา หรือว่ากิจกรรมแบบเออเล่นเซิร์ฟ เล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัว Ace Pro เนี่ยแบบมัน มันมันเพียงพอมากๆแล้วอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปลุยหน่อยเนาะผมว่ายังไงตัว ค่ายอื่นทั้ง GoPro ก็เอก็ตามหรือว่าตัว ดี เจ ไอ ก็ตามแบบมันด้วยความที่เขาแบบไม่ได้มีอะไรยื่นออกมาจากตัวเครื่องอะนะครับผมว่าเรื่องความทนทานของเขาเนี่ยมันก็เอออาจจะทนมากกว่า ถ้าเกิดว่าไปใช้งานแบบ extreme จัดๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ใครที่สนใจ Insta สามหกศูนย์ Ace Pro สอง ตัวนี้นะครับ ก็ ดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างใน description ได้เลยนะครับ ผมก็จะลงไว้ว่าเรื่องของราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จัดขายในช่องทางไหนนะครับ